ทรัพยากรน้ำแห่งชาติ พิจารณาและให้ความเห็นชอบการครับให้สอดคล้องกับนโยบายและแผนแม่บทเกี่ยวกับมีหน้าที่และอำนาจในการเสนอทรัพยากรน้ำจังหวัด ให้ ท่านท้องถิ่นจังหวัดเป็นผู้ sign off ของการจังหวัดการลงมาให้เกียรติ กล่าวเปิดการประชุมทรัพยากรน้ำของลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาแก่ผู้เข้าร่วม
ท่านผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นท่านที่ต้องประสานตั้งแต่ส่วนราชการปกติ นะครับ ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องในเรื่องคดีของส่วนราชการนะครับ แผนนี้มาแยกมาทำเป็นแผนได้แผนตรงนี้แล้ว บางทีอาจจะมีตามแผนน้ำแล้วก็ไปขอ แผ่นดิน ซึ่งไทย Water Plan นะครับอะไรต่างๆในบางที พอคีย์เข้าไปผิด ไม่ให้ พวกเราจะทำแผนเนี่ย ทรัพยากรน้ำจังหวัดก็เสนอเรื่องไปคณะกรรมการลุ่มน้ำจังหวัด ท่านนายกรัฐมนตรี ดูแลที่ฐานะนั้นๆนะครับ กรมป่าไม้กรมอะไร
ของคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ 2/2561 ค่ะแผนปฏิบัติการด้านทรัพยากรน้ำประจำปี 2567 ทำแผนปฏิบัติการด้านทรัพยากรน้ำประจำปีงบประมาณทรัพยากรน้ำประจำปี 2567 ค่ะ Agenda และก็งบ area ค่ะ ซึ่งอบตก็ ตามพระราชบัญญัติ การจัดทำแผนปฏิบัติการด้านทรัพยากรการบริหารทรัพยากรน้ำแบบบูรณาการให้สอดคล้องกับ